นี่ครับพี่ใช่แบรนด์กระเป๋าที่ดังใน TikTok ที่แบบทุ่มกระเป๋าตัวเองมา
เออใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บ้าเปล่าใครมันจะไปทำต่อหน้าวะ ไง มันจะแน่สักแค่ไหนวะ อุ๊ย โคตรดัง เฮ้ย ปกติโคตรเจ๋ง คือว่าไอ้แบรนด์เนี้ยมันเป็นแบรนด์กระเป๋าเดินทางที่เขาดังๆใน TikTok ไงที่เอาพนักงานมาทุบตีกระเป๋าตัวเองจำได้ไหมชื่อแบรนด์ว่า Baggage Luggage แล้วเขาเด่นเรื่องราคาใช่ไหมตอนนี้จัดโปรเฉพาะที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น ห้า เว้ย นี่ดู ชื่อโปรว่า End of Season Sale ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เดี๋ยวพาไปดู สอง รุ่น รุ่นโตเกียวขนาด สิบหก นิ้วเหลือแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ใบใหญ่บ้างมาดูนี่ อันนี้โคตรสวย สีดำรุ่นวินเทจอลูมิเนียมขนาด ยี่สิบ นิ้วเหลือ สองพันสองร้อยเก้าสิบ อ่ะโคตรถูก แล้วที่เห็นทุกใบเนี่ยลดทั้งร้านเลยนะ ร้านโคตรใหญ่เลือกตาแตก แต่ละใบคือโคตรสวยราคาแบบโคตรดี ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ สิบโมงถึงสี่ทุ่มรีบเลย